หนึ่ง เว้นระยะ หนึ่งช่วงแขน จัดแถว หนึ่ง พวกหลังถ้าเตรียม
ดูเต้ เต้เรื่องกำลังไม่เคยได้อะไรเลยทำอะไรไม่ผ่านถ้าอยู่บอลเล่นสองวันผ่าน ไม่เล่นสองวัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 จัดใช่ไหม ย้ายออกไปนะ ไม่เป็นไปตามนัดต้องขออภัยญาติด้วยครับ เฮ้ย เอ้ยมาไหม เอ้าขออนุญาตครับ หมดจับเสา เฮ้ยเมื่อกี้นี่ใครใครล้ม ใคร ขออนุญาตนิดหนึ่งครับนี้ มาสักครู่เนี่ย เราไม่ได้เล่นอย่างนี้เราจะไม่เราเราจะไม่ให้น้องมันเป็นลมแต่ทีนี้น้องมันเป็นลมไปแล้ว นี่ เดี๋ยวน้ำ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 จะด้านหน้าแป๊บ อ่ะ เดี๋ยว เอาอย่างนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวยังไงก็ ตอนเนี้ย มันมีปัญหา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นใจเย็นสักครู่ครับมันคือแบบ เราไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะต้องขออภัยญาติด้วยนะครับ คือมันมันแรงไปนิดหนึ่งนะ อืม เอาหมดเอาไป เราเรียบครับ
สู้ดีอย่าคิดมาก
ขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ โอ้แผนซ้อนแผนนะครับแผนซ้อนแผน แผนซ้อนแผนนะครับ คืออย่างนี้เดี๋ยวเราจะมาความฟังความรู้สึกจากน้องๆทหารใหม่กัน
ไม่ได้
เรน เขาขอบคุณนะที่อยู่ด้วยกันมาถึงถึงวันนี้ เขารักตัวเองที่สุด แล้วก็ไม่เคยไม่เคยทำแบบนี้กับใครเหมือนกัน ก็ความรู้สึกที่อยู่ด้วยกันมา ทั้งจะสุข จะทุกข์ ตัวเองก็อยู่เคียงคู่กับเขา
จริงๆแม่งร้องไห้คิ้วเต็มเสื้อกูเลย
สิ่งไหนที่เขาพูด ตัวเองอยากได้ยิน ตัวเองเคยถามเขาว่าลืมสัญญาแล้วหรือไม่ เขาไม่เคยลืมคำพูดที่เขาพูด พรุ่งนี้เขาไม่มีอะไรให้ ตัวเอง แต่งงานกับเขานะ
มาไปไงครับ
แต่งเลยแต่งเลย
อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนๆหน่อยครับ
กอดด้วยกอดด้วย
หอมเลยหอมเลยหอมเลย เราแล้วนะครับแผนของเราก็สำเร็จ <laughs> ก็นะครับนักคิดว่าหน่อยต้องให้อภัยกันนะครับเนื่องจาก เราซ้อมกันมาเมื่อวานนี้ก็ซ้อมกันมาแบบ
หน้ามันชัด
ครึ่งวันนะครับ ซ้อมเพื่อที่จะให้เกิดแผนซ้อนแผนนะครับ เพราะว่าเรื่องทั้งเรื่องเนี่ยน้องผู้หญิงนะครับจะมาเซอร์ไพรส์น้องผู้ชายแต่ทีนี้เราเปลี่ยนหักมุมนะครับต้องขออภัย นะครับ เอาขออภัยครับ อ่ะที่เหลือเดี๋ยวเรา